ผู้ว่าราชการจังหวัดหรือสำนักงานปลัดจังหวัดไปตั้งครอบครองถูกไหมครับเพราะไปตั้งอยู่ในตึกของรัฐถูกไหมครับตั้งอยู่ในที่ดินของรัฐ ใครบุกรุกที่หลวง ทำประโยชน์ ครอบคืออะไรครับคือใบเสร็จชำระค่าภาษีบำรุงท้องที่ ที่ออกให้กับคนที่เสียภาษีแต่ถูกเอาไปใช้ในแง่กฎหมายครับเพราะการอยากให้ศาลฟังด้วย ผมไปมาละศาลภาษีอากรศาลคดีงานรัฐครับ นะครับประเด็นเป็นอย่างนี้และการวัดความเป็นแสดงความเป็นเจ้าของด้วย อันนี้ ก็เลยเป็นคดีครับไม่มีที่ดินจะอยู่ไม่มีน้ำมันนะครับก็เช่นบริษัทป จุดๆนะครับ เป็นเจ้าของตึกทั้งหมดเลยข้างบนจะถูกต้องครับ คนที่เป็นนิติบุคคลทำบนปั๊ม ก็รับถูกเรียกเฉพาะส่วนของตนนะครับเพราะฉะนั้นแยกแยะเป็นต่อมาครับ เรากลับไปที่ตัวคำว่า ฐานภาษี ที่สุดเลยครับอยากให้ง่ายที่สุดครับ จริงๆคำนวณมูลค่าทรัพย์สินที่ท่านถือครองแล้วภาษีมันเป็นตามมูลค่าทรัพย์สินที่ท่านถือครอง 1% เท่ากันคนที่เขามี30 ล้านแต่ท่านมีแค่200,000 ตีกลับทั้งที่เป็นความเป็นธรรม สิ่งที่เกิดขึ้น เพราะ จบไหมครับ จะมีช่องโหว่ตรงไหนให้ไป ลดอะไรอีกไหมรวยเท่าไหร่ภาษีเป็นยังไงครับ มันก็วิ่งไปตามเปอร์เซ็นต์ที่ต้องเสียก็คือรัฐมนตรี ที่รับผิดชอบในขณะนั้นได้ออกไปประกาศว่ากระทรวงคลังได้เป็นวันหยุดราชการวันที่ 29 ครับ วันที่ออกทางการใหม่วันที่